ครับสวัสดีครับผมชัญยญพัฒน์สัมร,ราญใจนะครับผู้ซึ่งเป็นผู้ดูดแลเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรของบริษัท w o r ร c ค a สอ Innovation และผลิตภัณฑ์ที่วันนี้เราจะมาทําความรู้จักกันถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่มียอดขายเป็นอันดับหนึ่งของบริษัทเลยนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรที่เราเรียกว่าคู่หูมาสจันเวิร์แพนสูตรไอออนเป็นสารเพิ่มประสิทธิภาพนะครับกับคู่หูเขาก็คือ วัวแพนไขโตซสารคู่นี้ครับเป็นคู่ที่เกษตรกรในเมืองไทยเราตอนนี้ได้รับความนิยมสูงจริงๆวันนี้เราจะมาทําความรู้จักกับเขาครับก่อนอื่นก่อนที่ผมจะพูดตรง,ตรงนี้ครับอยากให้ทุกท่านนึกภาพตามผมก่อนว่าวันนี้ถ้าเรามีต้นไม้อยู่ต้นนึงไม่ว่าจะเป็นต้นไหนก็นแล้วแต่นะครับไม่ว่าจะเป็นประเภทชนิดไหนก็นแล้วแต่พืชทุกชนิดต้องใช้รากในการดูดซึอมอาหารทีนี้ปัญหาหรือสภาพของพืช อยู่ที่อาหารที่อยู่ในดินนี้ให้เขาเพียงพอหรือเปล่าถ้าต้นไม้ต้นนี้เขามีสภาพที่ไม่ปกติป่วยไม่ว่าจะเครียดจากแดดจากลมจากฝนหรือจากดินที่มีความเป็นกรดผ่านการใช้เคมีมาเยอะมากนะครับการดูดซึมของรากเขาก็จะน้อยลงสภาพพืชก็จะไม่ดีครับโซมนะทีนี้ วิธีการแก้ของเกษตรกรส่วนใหญ่ก็คือการใส่ปุ๋ยลงไปในดินซึ่งการดูดซึมของเขาไม่เป็นปกติเหมือนตอนสภาพที่แข็งแรงเราจะแก้ไขยังไงเราจะช่วยเขาแบบไหนนะครับวันนี้เทคโนโลยีแบบนี้ที่ผมกําลังพูดใช้นาโนเทคโนโลยีในการทําให้มันเล็กลงเล็กลงถึงขนาดเป็นลักษณะของอิออนนะครับหรือไอออนนั่นเองนะซึ่งทําให้สามารถซึมเข้าหาพืชได้ทันที ลดการสูญเสียอย่างมหาศาลวันนี้เวอร์แพนสูตรอ,ออนของเราตัวนี้เป็นสารเข้มข้นของกลุ่มของสารประกอบคาร์บไฮเดตซึ่งอยู่ในรูปของสารคีเลตคือการที่สามารถจับกับสารอาหารที่พืชต้องการได้ทุกชนิดนะครับลดการสูญเสียเป็นอย่างมากทําไมผมต้องพูดแบบนี้พืชไม่ได้ต้องการธาตุอาหารทุกชนิดในปริมาณที่มากๆเลยแต่ละครั้งนะพืชเขาต้องการครั้งละ เล็กน้อยมากนะแต่ต้องการให้ครบแต่การให้ของเราทุกวันนี้ยังต้องพึ่งพาของการให้เคมีอยู่พืชอาจจะอยู่ในพื้นที่ไหนก็ตามธาตุอาหารในแต่ละพื้นที่ไม่เท่ากันแต่พืชทุกชนิดต้องการธาตุอาหารเหมือนกันนะครับทำไมเขาถึงต้องเป็นอย่างนั้นนั่นเป็นธรรมชาติของพืชแต่ถ้าพืชมีการดูดซึมได้น้อยลง วิธีการแก้ของเรามันต้องเป็นการแก้แบบการให้น้ําเกลือคนนะครับถ้าคนป่วยให้น้ําเกลือก็ฟื้นมีธาตุอาหารเข้าเส้นเลือดได้เ <c oughs> มื่อพืชได้ธาตุอาหารครบถ้วนโดยที่เขาไม่ต้องดูดซึมเองเขาก็จะฟื้นตัวได้เร็วขึ้นธาตุอาหารได้ครบถ้วนจะทําให้เราสามารถลดต้นทุนในการใช้ปุ๋ยทางดินลงไปได้กว่าครึ่งหนึ่งเลยเบอร์แพนสูดอีออน ของเราทําไมมันถึงได้ผลดีกับพืชอย่างมากเพราะอย่างที่ผมบอกไปแล้วว่ามันเป็นสูตรอิออนมันเป็นประจุไฟฟ้าซึ่งสามารถซึมเข้าหาพืชได้ทันทีไม่ต้องรอพืชดูดซึมครับไม่ต้องรอพืชปากใบเปิดครับฉีดพ่นไปโดนใบโดนลำต้นปุ๊บซึมเข้าได้เลยถ้าเราฉีดพ่นไปแล้วเนี่ยครับครึ่งชั่วโมงหลังจากนั้นฝนตกท่านไม่ต้องกลัวเลยมันซึมเข้าเพื่อเรียบร้อยหมดแล้วครับไม่ต้องไปฉีดซ้ําเลยเวอร์แพนสูตรอิออนช่วยทําให้พืชปรุงอาหารเพิ่มมากขึ้นหรือสังเคราะห์แสงเพิ่มมากขึ้นนั่นเนองะรรเเเพาาาาาาตอห้ขสู ห้องครัวหรือว่าใบเขาเร็วขึ้นเพราะเอาฉีดพ่นเข้าทงางใ,ใบได้เลยแล้วเขาไปกระตุ้นการทํางานให้ใบสัรงข้อแสงส่งผ่านธาตุอาหารรากก็จะดูดซึมธาตุอาหารที่อยู่ในดินได้เร็วขึ้นเวลาที่เราใช้นะครับเราใช้ครั้งละน้อยๆฉีดพ่นทุกเจ็ดวันสิบวันสิบห้าวันในภาวะปกติพืชจะใช้รากดูดซึมขึ้นมาที่ใบแล้วค่อยปรุงอาหารนะครับขั้นตอนนี้ใช้เวลาเยอะมากหลายวันเลยแต่ถ้าวันนี้ เรานำธาตุอาหารที่พืชต้องการฉีดพ่นเข้าหาห้องครัวเขาเลยหรือใบเลยพืชก็จะปรุงอาหารหรือสังเคราะห์แสงได้ทันทีเลยดังนั้นการให้ทางใบจะเป็นวิธีทางแก้ที่ทําให้พืชแข็งแรงเร็วปรุงอาหารมากขึ้นสร้างผลผลิตที่ดีมากขึ้นได้อย่างชัดเจนพืชห,หลายชนิดเมื่อเขาแข็งแรงโรคภัยก็ไม่มากล้ามกายครับเปรียบเหมือนคนที่แข็งแรงนะครับอากาศเปลี่ยนเล็กน้อยก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าคนที่อ่อนแออากาศเปลี่ยนเล็กน้อยปุ๊บเป็นหวัดเลย สภาพเดียวกันครับพืชถ้าได้สารอาหารครบถ้วนเขาก็จะแข็งแรงนะครับพืชบางชนิดสามารถที่จะส่งกลิ่นออกมาป้องกันแมลงด้วยตัวเองได้ด้วยหลักการสําคัญหรือว่าคุณคุณค่าสําคัญของวอ d แพนสูตรอออนของเราคือเขาสามารถที่จะเพิ่มธาตุอาหารให้กับพืชได้อย่างครบถ้วนนะครับพืชต้องการธาตุอาหารกี่ชนิดนะครับวอลแพนสูตรอออนของเรานะครับสามารถเพิ่มธาตุอาหารให้กับพืชได้ครบถ้วน นะครับไม่ว่าจะเป็นาธาตุอาหารหลักนะครับ NPK ซึ่งเรารู้จักกันอย่างไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมหรือาธาตุอาหารรองแคลเซียมแมกนีเซียมกำมาฐาันนะครับรวมไปถึงจุลธาตุหรือาธาตุอาหารเสริมที่มีความสัมพันธ์กับพืชไม่แพ้กันนะครับอีก7ชนิดไม่ว่าจะเป็นเหล็กสังกะสีทองแดงแมงกานีสบรอนโมดิดีนัมหรือคอรินพวกนี้เราครบถ้วนหมดเวอร์แพนสูตรยอดของเราสามารถทําให้พืชแข็งแรงได้ ทำให้ดินมีสภาพที่ดีขึ้นรวนซุยโปร่งมีโครงสร้างที่ดีรากก็สามารถจเจริญเติบโตได้อย่างเร็ววั์แผนของเรานะครับขนาดในการใช้เรามีอยู่แค่2ขนาดเท่านั้นเองแบบที่1ก็คือใช้1ช้อนต่อน้ํา20ลิตรนะครับช้อนที่เราพูดถึงแบบนี้นะครับไม่ใช่ช้อนกินข้าวไม่ใช่ช้อนกาแฟไม่ใช่ช้อนแบบั้นให้ใช้ช้อนแบบนี้ครับหช้อนต่อน้ํา20ลิตรนี้ใช้กับพืชที่ลักษณะก็คือพืชประเภทล้มลุกนะครับพืชใบบาง พืชผักสวนครัวไม้ดอกไม้ประดับพืชเล็กๆต่างๆ,างๆเราใช้แค่หนึช้อนต่อน้ำา20ลิตรในซองนี้นะครับลักษณะผงก็จะเป็นผงดำๆแบบนี้แล้วเวอร์แพนสูตรอีออนของเราซองนี้ขนาด25กรัมสามารถใช้ช้อนตัวนี้ตักได้ถึง100ช้อนครับโอ้โหเป็นไงครับ100ช้อนแสดงว่าถ้าเรานำไปใช้กับพืชประเภทแรกที่ผมบอกก็คือพืชล้มลุกพืชผักสวนครัวไม้ดอกไม้ประดับ หนึ่งช้อนต่อน้ํา,า20ลิตรซองนี้เขาจะใช้ดามได้ถึง2,000ลิตรครับแล้วสามารถเพิ่มธาตุอาหารได้ครบถ้วนลดการสูญเสียได้เยอะท่านไม่ต้องไปกลัวเลยครับเพราะเราให้อาหารพืชทางใบเราฉีดพ่นให้โดนใบโดนลําต้นนะถ้าต้นไหนสูงเราฉีดพ่นไม่ถึงฉีดเข้าลําต้นเขาเลยครับฉีดเข้าส่วนที่เป็นของพืชเขาเลยเขาจะซึมเข้าได้เองท่านฉีดเร็วท่านได้พื้นที่เยอะท่านฉีดบางๆเลยครับเป็นควันเลยครับให้ฟุ้งๆเลยครับไม่ต้องฉีดพ่นเป็นน้าครับให้เป็นควันเป็นฟุ้งๆเลย แล้วก็เดินให้เร็วเดินผ่านฟูดฟูดฟูดฟูนะครับท่านจะได้พื้นที่เยอะท่านจะได้จํานวนต้นเยอะขึ้นส่วนขนาดที่2นะครับนั่นคือเพิ่มขึ้นมาอีกเท่าตัวครับนั่นคือ2ช้อนต่อน้ํา20ลิตรใช้กับพืชประเภทพืชยืนต้นพืชใบหนาพืชเศรษฐกิจทั้งหลายแหล่พืชไร่พืชสวน1นซองนี้ตักได้100ช้อนซองนี้ท่านใช้น้ําได้ถึง1000ลิตรครับแนะนําให้ใช้แค่นี้ครับ ถ้าพืชไหนที่เราไม่มั่นใจว่าอยู่ในประเภทไหนหนึงหรือสที่ผมพูดไปให้เราใช้แค่1ช้อนต่อน้ำยี่สิลิตรพอถ้าประเภทไหนไม่มั่นใจนะครับให้ใช้แค่1ช้อนต่อน้ำยี่สิลิตรพอแล้วใช้ไปนะครับใช้ไปเวันครั้ง10วันครั้ง15วันครั้งได้หมดเลยแต่ถ้าท่านตักแล้วเหลือท่านทับซองเก็บอยู่เป็นผงเนี่ยอยู่ได้เป็นหลายปีครับ ไม่ต้ม่กลัวว่าเขาจะหมดอายุง่ายๆแต่ถ้าผสมน้าแล้วใช้ให้หมดหรือถ้าท่านบอกว่าเอาไปฉีดพ่นทางดินได้ไหมลาดโคนต้นไว้โอ้โหยิ่งดีใหญ่เลยครับเพราะเขาจะช่วยแปลงสารอาหารช่วยจับของสารอาหารที่อยู่ในดินแล้วทําให้พืชดูดซึมได้ง่ายขึ้นนําไปใช้ได้ง่ายนําไปใช้ได้ทันทีนะครับเพิ่มความเป็นประโยชน์ของธาตุอาหารที่ตกค้างอยู่ในดินได้เร็วขึ้นกระตุ้นรากใหม่จเจริญเติบโตงอกง,งามได้ไวขึ้นแล้วดูดซึมธาตุอาหารได้ดีขึ้นเชื่อมอนุภาคข,ของดินให้มีโครงสร้างที่ดี นะครับมีรูพุนรากก็จะเริ่มเติบโตได้ดีผมอยากให้ท่านดูการละลายตัวของผงวอ์แพนสูตรอิออนของเราผมจะตักมานะครับตายช้อนนิดเดียวเองดูนะครับผมเทลงไปไงครับเห็นไหมครับค่อยละลายตัวค่อยโรยตัวละลายลงไปเลยนี่ยืนยันลักษณะของการเป็นอนุภาคที่เราเรียกกันอยู่เสมอว่าเป็นสูตรอิออนผ่านเทคโนโลยีนานโนที่มันมันทำให้เล็กลงมากดูนะครับผมไม่เขย่าครับผมแค่พลิกขวดนะ พิกดขึ้นแล้วก็พิกดลงแค่นี้เป็นไงครับกระจายทั่วแล้วครับไม่มีะกอรไม่มีอะไรเห็นเลยว่ามันไวมากมันเร็วมากแล้วท่านพิสูจน์กินได้ดมไม่มีกลิ่นอะไรทั้งสิ้นนะครับแล้วผมขอยืนยันวัวแพนสูตรดีกอของเราเป็นชีวภาพจริงๆฉีดพ่นไม่ต้องปิดหน้าปิดตาครับดูนะครับทาน,น้ำให้ท่านดูครับ ผมลงพื้นที่มาพิสูจน์ตรงนี้6-7ปีแล้วให้กับพืชทุกชนิดที่เราเจอแล้วการันตีผลรับการันตีความพอใจว่าท้ายใช้แล้วไม่ดีจริงอย่างที่ผมพูดพืชไม่แสดงออกอย่างที่พูดเอาซองมาคืนคืนเงินให้เต็มจํานวนนี่รับประกันความพอใจกันครับครับแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ WorldPan สูตรดออนของเรานี่เป็นสูตรที่เรา มีคิดค้นขึ้นมาเองไม่ได้เอาสูตรของชาวบ้านมาทำนะครับเป็นสูตรที่เราปรับปรุงมาตลอด6-7ปีที่ผ่านมานะครับแล้ววัตถุดิบหลักๆของเรานะครับนำเข้าจากอิสราเอลแล้วเอามา mix ในเมืองไทยเราแล้วเป็นสูตรของเราเองซึ่งมีนักวิชาการมีดตอร์ที่คิดค้นสูตรนี้ให้เราไม่ได้พูดมาลอยๆครับวันนี้ w o r l d c ช a s ป n n n o v a t i o n เราส่งตรวจกับห้องแลบกลางที่กรมวิชาการเกษตรแล้วเรามี ใบเทสรีพอร์ตยืนยันว่าของเรามีสารอาหารมีอะไรแบบไหนอย่างไรนะครับอยากให้เกษตรกรได้ใช้ของดีราคาถูกจริงๆทีนี้เรามาดูเรื่องวัวแพนไขโตสซานมี2แบบนี่คือแบบผงอีกแบบหนึ่งก็จะเป็นแบบน้ำนะใครสะดวกใช้แบบไหนใช้ได้เลยไคโตัซานของเราเป็นไคโตัานที่อยู่ในรูปแบบของโอลิโกเมอร์ไคโตสซานคือการต่อตัวของเขาจะสั้นแล้วเล็กแล้วพื้สามารถดูดซึม ได้ง่ายได้เร็วเวอร์แพงไคโตซานของเราใช้20ซีซีต่อน้ํา20ลิตรเพราะฉะนั้นถ้าเขาจับคู่กันจะลงตัวพอดีเลยถ้าเป็นพืชเล็กเนี่ยคู่นี้ก็จะได้น้ํา2พันลิตรพอดีแต่ถ้าเป็นพืชใหญ่พืชยืนต้นพืชเศรษฐกิจคู่นี้ก็จะได้น้ํา1 0 0 0ลิตรพอดีเวอร์แพนสูตรอีออนผสมแล้วใช้ให้หมดภายใน24ชั่วโมงแต่เวอร์แพงไคโตซานของเราผสมน้าทิ้งเลยวางไว้ได้เลยครับไปใช้เมื่อไหร่ก็ไปใช้เมื่อนั้น ผสมท้งไว้นานยิ่งนานยิ่งดีหน้าที่หลักๆของไคโตซานที่เป็นไคโตซานจริงๆเขาสามารถช่วยปรับค่าความเป็นกรดเป็นด่างของน้ําแล้วก็ดินได้ดีจากที่เป็นกรดเยอะก็ปรับให้มาอยู่โซนกลางๆจากที่เป็นด่างเยอะก็ปรับให้มาอยู่เป็นโซนกลางหน้าที่ที่2ก็คือเขาจะยับยั้งเชือ้อราเชื้อแบคทีเรียเชื้อไวรัสได้ไหลายๆชนิดเลยคือท่านมีอาการที่เป็นเชื้อราขึ้นนะครับเยอะๆ ท่านลองเอาไขโตซานเราผสมเข้มๆแล้วเอาอใส่ฟอกกี้นะครับแล้วไปฉีดใส่ตรงที่เป็นเชื้อราเลยแล้วท่านจะเห็นความมหัศจรรย์ทีนี้หน้าที่ที่สาของไคโตซารที่ดีหรือวัวแพงไขโตซารของเราคือช่วยกระตุ้นให้รากเก่าของพืชกินอาหารเก่งขึ้นหรือมากขึ้นนั่นเองโอ้โหเป็นไงครับถ้าอาหารที่ตกค้างอยู่ในดินที่พืชไม่สามารถดูดซึมได้ วัวแพงกระตสารจะไปช่วยกระตุ้นให้รากของพืชมีการดูดซึมดีขึ้นอย่างชัดเจนหรือแม้แต่การกระตุ้นหรือการเพิ่มให้พืชสามารถสร้างภูมิต้านทานของโรคได้ดีขึ้นหรือพูดง่ายๆครับพืชแข็งแรงมากขึ้นนะครับคู่นี้ท่านจะนําไปใช้แช่มเมล็ดพันธุ์ก็ได้เพื่อทําให้ต้นกล้าที่เกิดขึ้นมาแข็งแรงเร็วจเจริญเติบโตได้เร็วแช่ยี่สิบสี่ถึงสามสิบชั่วโมงพอแล้วถ้าท่านใดที่แช่ข้าวนะ แช่เมล็ดพันธุ์ข้าวแต่ถ้าท่านใดที่เอาเมล็ดพันธุ์ข้าวไปแช่ในแม่น้ําท่านไม่ต้องเอาคู่นี้ไปโรยใส่แม่น้านะครับท่านแช่ตามปกติของท่านแล้ววันไหนที่ท่านจะเอาขึ้นมาผึ่งเนี่ยนะท่านเอายกขึ้นมาแล้วท่านค่อยผสมคู่นี้ราดลงไปแต่ถ้าใครมีบ่อแช่เราแช,แช่เลยนะครับหนึ่งช้อนต่อน้ำยี่สิบนิท่อนพันมันแช่ครึ่งชั่วโมงครับนะแช่แล้วยกขึ้นเมล็ดพันธุ์เปลือกแข็งแช่ข้ามคืน ้าเมล็ดพันธุ์นี่เบือกอ่อนแช่ประมาณ10นาที15นาทีพอแล้วใช้แล้วไม่ต้องรอใครบอกครับรอต้นไม้ท่านบอกว่ามันจริงไหมที่ผมพูดความนิยมของพืชของกลุ่มของเกษตรกรตอนนี้เริ่มเยอะมากๆเพราะเขาดูแล้วว่าใช้แล้วลดต้นทุนแล้วเพิ่มผลผลิตจริงๆไม่มีสารพิษตกค้างทำให้ท่านมีอายุที่ยืนยาว ดีขึ้นไม่ต้องกลัวลูกหลานแถวบ้านจะมีปัญหาสุขภาพจากการใช้เคมีลดการใช้เคมีลงครับทุกวันนี้เราสามารถกลับมาเป็นกกเกษตรที่ดีได้ไม่จำเป็นต้องพึ่งพาเคมีทุกชนิดใช้คู่นี้ลดอัตราการใช้เคมีลงนะครับท่านที่ทำพืชผักผลไม้ย,ยังมีโอกาสที่จะส่งออกได้อีกเพราะถ้าท่านมีเคมีท่านก็ส่งออกไม่ได้แนละ้ว ฉีดพ่นไปแล้ววันนี้ปุ๊บพรุ่งนี้อยากเก็บขายเก็บได้เลยอยากเก็บไปพิสูดเก็บได้เลยว่ามันมีเคมีมีสารพิษตกค้างไหมนะครับความชัดเจนของเราเพราะฉะนั้นฝากไว้ครับคู่หูปเกษารคู่นี้ครับวอรพนสูตรอีออนกับวอรพนไคโตซานขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับทสววยยงงาามใช้รรันจเเพก เร่งดอกออกผลเพิ่มกำไรเสริมภูมิต้านทานป้องกันโรคภัย